สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน เพื่อนทุกคน เพื่อนๆลูกอะไรเนี่ย ลูกใหญ่เนาะ เสาวรสกันนะอร่อยนะ อร่อย โอ้ เวลาเรากินเนาะน้ำเสาวรสเนาะ จองแรงพี่น้องเอ้ยให้ แปลว่าจังไหนล่ะว่าจองแรงแบบเขาใส่ให้เฮาหน่อยเฮาได้แค่แค่กินมันนะ ทีนี้เราจะมากินแบบเนี้ยน่ะมันได้แบบ วิตามินอะไรอร่อยทุกอย่าง <laughs> อืม <coughs> เยอะมาก ที่จริงอ่ะเปลือกมันหนาเนาะ เปลือกมันหนา เนื้อมันหน่อยเดียวเอง ถ้ามันสุกแล้วก็มีรอยบุ๋มอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆอย่าไปกินนะ มันมีหนอน มันจะมีหนอนเราต้องดูขอบเปลือกมันหนาๆเนี่ยอย่าให้มีรอยนะ เพราะว่าพี่แดงอ่ะเอามามามาผ่ามีลูกหนึ่งที่มันสุกแล้วนิ่มๆ พอมาผ่าแล้วมันมีหนอนต้องดูนะคะเพราะว่าแมลงวันทองมันจะไปฟักไข่ไว้ ถ้าเปลือกนิ่มเมื่อไหร่ปุ๊บมันเข้าไปเจาะเลยเหมือนมะม่วงอ่ะ มะม่วงเหมือนกัน อันนี้อันนี้ปลอดภัยค่ะเปลือกหนาสมบูรณ์แบบ ระวังนะเดี๋ยวจะได้กินหนอน อันเนี้ย น้ำแก้วน้ำแก้ว น้ำแก้วน้ำแก้ว อืมนี่มันจะไหนกิน เสาวรส ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนี่ยมันได้กินเสาวรสร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อนี่เด้อ น้ำลายไหลบ่พี่น้อง เนี่ยมันได้กินเสาวรสร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้ เอาออกทำไมเนี่ยเห็นไหม มันเนื้อมันก็เยอะอยู่นะแต่ที่เราไปซื้อเป็นขวดกินนะน้ำเสาวรสอ่ะนะ มันได้หน่อยเดียวเอง เยื่อมันก็มีประโยชน์ อู้ แตบแตบแตบ อันนี้ อันนี้คือสดๆนะเนี่ยสดๆคือไม่ใส่ไม่ไม่ไม่ใส่น้ำแจ่วนะ จะลองดูว่ามันรสชาติเป็นยังไงเพราะลูกใหญ่ไม่เคยกินนะส่วนมากจะกินลูกเล็กกว่านี้แต่ก็ไม่น่าจะแตกต่าง ออกเปรี้ยวๆหวานๆรสชาติดี รสชาติดีค่ะ อือหือ เปรี้ยวๆหวานๆ กินข้าวใหญ่ๆเห็นมูมึง เห็นมูน้ำลายแตกน้ำ เออ โอ้มันติดมันติดมันติดเยื่อ จะไปปลูกไว้ที่สวนอยู่เนี่ย อืม อืม กินอย่างเงี้ยของเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยสดๆอย่างเงี้ย โอ้อันนี้อันนี้ต้องเอาลงมา เราต้อง กินเปรี้ยวเยอะๆมะนาวนำเนาะบ้านนี้กินมะนาวนำกินมะนาวเก่งมาก อืม เพื่อน เสียบไร อืม โอ้ใส่เจียวใส่เจียว อืม โอ้สะใจสะใจพี่น้อง กินแล้วระบบขับถ่ายเราก็ดี ระบบขับถ่ายดี วิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเนี่ย บ่บ่ผ่านการ ไปผ่านนั่นผ่านนี่เลยนี่กินสดๆเลยนี่พี่น้อง อือ เหยื่อมันมีประโยชน์พี่น้อง บักแตงโมคือกันเด้อเปลือกเปลือกเขียวติดขาวนั่นมีประโยชน์มาก อือหือ อือหือ ยอด อันนี้ดิบอันนี้สุก แต่พอก่อน จะท้องเสีย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ดูจนจบคลิป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ